เช้าตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา หลังจากเดินทางกลับจากกรุงเทพ วันนี้ปั้นสวนพรวนไร่มีออเดอร์ผักหวานป่า พอสมควรครับ ต้องออกมาเก็บผักหวานเพื่อ ส่งตามคำสั่งซื้อของ แฟนๆที่ ชอบกินผักหวาน นะครับ วันนี้เรา คงใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการจัดการ เก็บยอดผักหวาน ครบทุกพื้นที่นะครับ เพื่อนๆปั้นสวนครับดูยอดผักหวานของเรา เป็นยอดผักหวาน รุ่นแรกๆ ค่อนข้างจะ สวยงามยอดอ่อนครับ
อ่อนมาก
การนำส่งนั้นเรา
อ่อนจริงๆ
เน้นคุณภาพ เป็นผักหวานอินทรีย์ ซึ่งเป็นพระเอกของปั้นสวนพรวนไร่ เพื่อนๆที่สนใจที่ชอบ ผักหวานป่า ในแต่ละ ช่วงที่จะมีการ เก็บส่งต่อผู้ที่สนใจนะครับ ก็จะทำเป็นระยะระยะ เรามีแค่ สี่ร้อย ต้นเท่านั้นครับ เป็นรุ่นแรกๆ ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับเป็นเพราะว่าสวนของเราเป็นสวนอินทรีย์ที่รับการรับรอง นะครับ ถ้าสนใจอยากจะมาเที่ยวที่สวนผักหวาน หรือจะมาเที่ยวที่ปั้นสวนพรวนไร่ตำบลบ้านแร่ อำเภอขวาวศรีนครินทร์เข้ามาได้ครับ มาได้ มาเยี่ยมชม มาดูพัฒนาการของ ปั้นสวนพรวนไร่นะครับว่าผลิตภัณฑ์ของปั้นสวนพรวนไร่นั้น มีพัฒนาการ มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่จะ นำไป บริโภคได้นะครับ เชิญนะครับ เพื่อนๆ ที่รักสุขภาพ เข้ามาเยี่ยมชม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันโดยเฉพาะ อาหารสุขภาพ ในยุค หลังโควิด จะเป็น เรื่องสำคัญที่สุดนะครับที่ปั้นสวนพรวนไร่เรามีทั้ง ข้าวหอมมะลิกขหนึ่งศูนย์ห้าอินทรีย์ เรามีน้ำอ้อยคั้นสด อินทรีย์ เรามีมะละกอเรามีกล้วย เรามีผักหวานป่า เรามี มะขามเทศมันนะครับรสชาติมันช่วงนี้ยังไม่ได้เก็บมะขามเทศครับยังปล่อยให้นกเขาจัดการไปเรื่อยๆก่อน นะครับ เชิญนะครับ มาเที่ยวปั้นสวนพรวนไร่กัน ครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ